เงินทำให้คนเปลี่ยนจริงไหมสำหรับฟิลคือไม่จริงฮะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเงินเนี่ยมันเปรียบเสมือนแว่นขยายเธอมันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตใครหรอกมันเป็นเหมือนแว่นขยายถ้าคนคนนั้นตอนจนอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวยิ่งเขารวยเขาจะยิ่งเห็นแก่ตัวถ้าคนคนนั้นตอนจนอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่พูดคำหยาบพอเขารวยเขาจะพูดคำหยาบแต่ว่าเป็นคำหยาบเวอร์ชันใหญ่กว่าเดิมแต่ถ้าคนรวยคนนั้นเป็นคนดีตั้งแต่ที่เขายังจนเนี่ยยิ่งเขารวยเขายิ่งแบ่งปันเขายิ่งทำดีต่อความรวยเนี่ยมันเป็นเปรียบเสมือนกับแว่นขยายยิ่งรวยมากเราจะเห็นนิสัยด้านนั้นของเขาได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าเวลาที่เรารวยแล้วเนี่ยตัวมันจะใหญ่ขึ้นใจมันจะใหญ่ขึ้นมันจะกล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นแสดงตัวตนของตัวเองออกมาต่อหน้าคนอื่นได้แบบที่ไม่ได้เขินอายอะไรแต่ตอนจนอยู่อาจจะไม่ได้เห็นมุมเนี้ยของเขาแต่ตอนที่เขารวยแล้วเนี่ยเราได้เห็นแน่นอนความรวยไม่ได้เปลี่ยนใครมันเป็นแค่แว่นขยายอันนี้เป็นสำหรับฟิลเองนะใครจะบอกยังไงก็ช่างมันแต่สำหรับฟิลที่ฟิลเจอมาประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเสมอฮะคือถ้าเขาเป็นคนดีตั้งแต่แรกเนี่ยถ้าเขารวยเนี่ยเขาจะใช้เงินตรงนี้ไปกับการช่วยเหลือผู้คนสร้างวัดสร้างโรงเรียนฟิลเจอมาเยอะมากคนแบบนี้ส่วนคนไหนที่เขาเคยเป็นขี้โกงเนี่ยยิ่งเขารวยเขายิ่งโกงกว่าเดิมเป็นอย่างนี้ตลอด